ออกมาออกมา
ไปเดินออกมา
เปิดประตูมา
เปิดประตูออกมา
ข้างล่าง
ยกมือขึ้นออกมา ออกมาออกมาออกมาค่อยๆเดินออกมาค่อยๆเดินออกมาค่อยๆเดินออกมา เดี๋ยวคุณพ่อใจเย็นครับยกมือขึ้น เดินออกมาคุณพ่อหันหลังไปครับหันหลังไป ยกมือขึ้น หันหน้าเข้าไปหารถ
912715อันนี้
คนเดียวพอ
หมายเลขผู้ต้องหา
เจ้าบ้านนะครับ
ยืนยันว่าเป็นตัวเรานะ ให้จับตัวไปส่งที่กองบังคับการปราบปราม กองกำกับการ4อายุความ15ปีตั้งแต่วันที่30ตุลา66ถึง30ตุลา81นี่คือหมายจับของเรา
แล้วของตัวนี่
ติดตามผู้ต้องหามีสิทธิ์
ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะติดต่อญาติหรือทนายเพื่อแจ้งให้เขาทราบถึงการจับกุม นะครับ
อันนี้กุญแจ หน้า เปิดดูหน่อย อันนี้คืออะไร ควร GPS
ไอตัว G ตัว GPS
นะอยู่ในนี้มา อันนี้ไว้ควรไว้ตรวจ GPS
ตรวจ GPS เพราะว่าตอนผมรับมาผมต้องรู้ว่าผมโดนไอ้นี่บ่อย
ใช้
โดน
ศาลอาญาลงวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะ มีเหตุสมควรให้ มีเหตุสมควรให้คนคอนโดนี่นะ <coughs> ห้อง เลขที่ 38 ห้องนี้ของเราตรงนะ
ใช่ครับ
โอเค
แต่คือว่าสมควรให้คนเล่นเลย
ตรงนี้
เดี๋ยวว่า
นี่รายละเอียดแห่งการตรวจค้นคือเพื่อพบสิ่งของรถยนต์รถจักรยานยนต์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือพยานหลักฐานอื่นที่มีหรือได้ใช้หรือได้มาจากการกระทำความผิด เบื้องต้นนะ
ครับ
เหตุที่ขอออกหมายค้นแล้วก็มีข้อ 1 2 3 พยานหลักฐานประกอบการไต่สวนมูลฟ้องพิจารณาคดีหรือมีไว้ในความผิดอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวให้อ่านอีกทีหนึ่ง ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า
276/2 หอพักจงไพศาลหมู่ 4นะครับบ้านดู่เมืองเชียงรายนะครับ เพื่อพบและยึดสิ่งของคือรถยนต์รถจักรยานยนต์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือพยานหลักฐานอื่นๆที่มีไว้และใช้ในการทำความผิดนะครับ ซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสำนวนไต่สวนมูลฟ้องพิจารณา 2 มีไว้เป็นความผิดหรือทำลายความผิด 3 เพื่อพบบุคคล ที่ถูกออกหมายจับนะครับก็คือนี่อันนี้เป็นหมายจับของเขาเนาะ อันนี้หมายจับของศาลอาญาลงวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567
อย่างผมเกิน3 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นให้พวกผมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะจากกองกำกับการ4กองบังคับการปราบปรามนะครับกับตัวผู้พี่นะครับนางสาวกันตาสวัยบุญเนาะ ก็คือ <coughs> ไปส่งที่กองกำกับการ4กองบังคับการปราบปรามภายในระยะเวลา15 ปีนะตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมปี 66ครับถึงวันที่ 11 สิงหาคมปี 2581 เนาะ